ละอองใจในม่านเพลิงตอนที่สิบสี่ วอนรักคืนใจ เป็นอีกวันที่ต้องส่ายหน้าเมื่อเห็นสภาพของพลาทิพย์ที่กำลังนั่งอยู่ที่มุมเดิมกับเครื่องดื่มมึนเมา ผู้ชายคนนี้เคยเป็นนักสู้ไม่ย่อท้อกับความยากลำบาก แต่ทำไมครั้งนี้ถึงได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนี้กันล่ะ แก้วในมือถูกแย่งออกไป จนน้ำสีอำพันแทบจะกระชอก หญิงสาวถึงกับเบ้หน้าไม่ได้กลิ่นของมัน ไม่กี่วันจากนักธุรกิจที่คนให้การยอมรับ กลายเป็นคนขี้เมาหนวดเริ่มที่จะผุดขึ้นมา ไหนจะอย่างดวงตาคล้ำที่เหมือนคนอดนอน จะกินให้มันได้อะไรขึ้นมา พี่เพลิงเป็นคนสอนหวานมาตลอดว่าเราไม่ควรยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วดูสภาพพี่ตอนนี้สิ พี่ไม่ได้อยากยอมแพ้แต่มันไม่มีทางให้เลือก เขากลับไปหาดรัญญาที่โรงพยาบาลแต่ก็พบกับความว่างเปล่า เธอออกไปแล้วที่สำคัญไม่ได้กลับบ้าน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ไม่มีทางให้เลือกหรือว่าพี่เพลิงขี้ขลาดกันแน่ ไม่ได้ทางตรงพี่ก็หาทางลัดสิคะ พี่เป็นนักธุรกิจแค่นี้คิดไม่ออกหรือยังไง เปลี่ยนให้หวานไปบริหารแทนเอาไหม เอาสิ พลาทิพย์สบตาน้อง เบื่อแล้วเหมือนกัน ถ้าหวานเป็นเจ้าของลูกของพี่เพลิงจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะไม่ถูกกับแม่ของหลาน ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเครื่องแต่งกายมันเยอะแยะกว่าเด็กผู้ชายนะคะ พอโตขึ้นเสื้อผ้าหน้าผมก็น่าจะใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะต้องหนักเรื่องของเล่น มาทุรสยกยิ้มกว้างและแน่นอนอีกฝ่ายมีผลตอบรับกลับมาแทบจะทันใด หมายความว่ายังไง วันก่อนหวานไปเยี่ยมออมมาค่ะไปขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด แววตาของพลาทิพย์หม่นแสงลงเมื่อพูดถึงดรัญญา มาทุรสบีบไหล่พี่ชายพร้อมกับส่งยิ้มให้กัน จากนี้หากมีสิ่งไหนช่วยได้เธอก็พร้อมที่จะทำมัน เป็นคุณพ่อแล้วนะคะจะมานั่งจมปลักกับเหล้าแบบนี้น่ะเหรออยากให้ลูกมีพ่อขี้เหล้าหรือไง ในตาคมมองเครื่องดื่มที่เขามองว่าเป็นตัวช่วย หลายวันมานี้เอาแต่ดื่มเพื่อที่จะให้ตัวเองเมาจะได้คลายความเจ็บปวดลงไปได้บ้าง แต่นั่นมันก็แค่ชั่วขณะเท่านั้น ลืมตาขึ้นมาอีกทีทุกอย่างมันก็ยังคงเหมือนเดิม ลองคิดบวกดูค่ะโชคดีที่ยายออมตั้งท้อง เพราะลูกจะเป็นโซ่คล้องใจ ถ้าไม่ได้ท้องให้ตายยังไงพี่ก็ไม่มีวันได้เข้าใกล้แน่ๆแต่นี่พี่ยังมีสิทธิ์นะคะเข้าหาได้อย่างน้อยๆก็ในฐานะพ่อ อ๋อไม่ยอมพี่เคยปฏิเสธเธอไป ไม่ได้เล่ก็เอาด้วยกลสิคะ ตรวจ ดี เอ็น เอ กันไปเลย หวานเชื่อว่ายายออมไม่ยอมให้ถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ เพราะเธอมีพี่แค่คนเดียว เรื่องอื่นฉลาดนัก แต่เรื่องนี้ดันมาตกม้าตาย ใช้สิทธิ์ความเป็นพ่อของเด็กในท้องค่ะพี่เพลิง แต่ออมเขาไม่อย่างนั้นพี่จะไม่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ จะเสี่ยงหรือจะนั่งเมาแบบนี้ก็เลือกเอาแล้วกันค่ะ มัทุรสทำท่าจะเดินหนีไป แต่เอี้ยวตัวกลับมาอีกรอบ เริ่มจากการโกนหนวดเป็นอย่างแรกเลยค่ะ หมดหล่อจริงๆ ถ้าหวานเป็นยายออม คงหาสามีใหม่ไปแล้ว หางตาของพลาทิพย์กระตุก เมื่อน้องสาวพูดว่าคำว่าสามีใหม่ นรัญญาเป็นผู้หญิงที่สวย เธอไม่จำเป็นต้องหาก็น่าจะมีผู้ชายมารอ ต่อคิวยาวเหยียดอยู่แล้ว กรามแก่งบดเข้าหากัน แน่นอนว่าเขาทั้งหึงและหวง แม้ตอนนี้จะไม่มีสิทธินั้นก็ตาม ร่างส่งลุกขึ้นพรวด สาวเท้าเข้าห้องน้ำ ส่องกระจกดูสารรูปของตัวเอง มันค่อนข้างที่จะแย่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คนเราสามารถทำร้ายตัวเองได้อย่างง่ายดาย ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ใช่ มัทุรสพูดถูก เขาควรจะใช้สิทธิ์ความเป็นพ่อของลูกในท้อง เนิ่นนานแค่ไหน ไม่อาจรู้ว่าพิมพัฒน์นั่งเงียบๆ ตายังคงจดจ้องไปยังน้องสาวของตัวเอง นรัญญาเอาแต่มองไปนอกหน้าต่าง ราวกับกำลังอยากให้สายลม พัดพาความรู้สึกข้างในออกไปด้วย เขาเองก็ผิด ผิดที่ไม่เคยใส่ใจน้องของตัวเองให้ดีพอ อาจเป็นเพราะว่าเราไม่ได้โตมาด้วยกัน แถมยังเป็นคนละแม่ จะว่าไปมันก็คล้ายคลึงกับพลาที่เหมือนกัน ฝ่ายนั้นมีน้องสาวต่างมารดาเหมือนกัน แต่กลับทำทุกอย่างเพื่อให้น้องของตัวเองมีความสุข แต่ทว่ากรรมดันมาตกที่น้องสาวของเขายังไงล่ะ พิมพัฒน์ปวดใจอย่างที่สุด เมื่อเห็นความเจ็บปวดของดรัญญา หิวหรือยังล่ะเรา พี่ซื้อกับข้าวมาเต็มเลยนะ ลงไปกินข้าวกันก่อนหรือเปล่า หากปล่อยให้นั่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ คงจะไม่ดีเท่าไหร่นัก ฝ่ามือหนาวางบนกระหม่อมบางแล้วลูบเบาๆ ถ้าไม่มีออม ทุกอย่างมันจะดีขึ้นใช่ไหมคะพี่พิมพ์ น้องเงยหน้าถามทางน้ำตา ดวงตาคู่กลม มีร่องรอยความเสียใจเต็มไปหมด ออมมาอยู่ที่นี่ก็ดี พอจะได้ไม่ต้องลำบากใจ บางทีออมก็คิดว่า ตัวเองเกิดมาทำไม ขนาดแม่แท้ๆก็ยังไม่ต้องการ นรัญญาจุกอยู่ในลำคอ คำพูดนั้นไม่เต็มเสียงเท่าไหร่ เมื่อมันสั่นไหวไปหมด เลื่อนมือไปลูบหน้าท้องของตัวเองแล้วก็ยิ่งร่ำไห้ ความหวาดกลัวเกาะกลุ่มเข้าที่หัวใจที่มันกำลังเคว้งคว้าง ทั้งที่ลูกอยู่กับเธอแท้ๆ ยังไม่มีปัญญาดูแลเขาให้ดีพอ ว่าที่คุณแม่ปล่อยโฮเมื่อพี่ชายดึงเข้ามากอด พิมพัฒน์ขบกรามเข้าหากันแน่นบรรยายความรู้สึกที่อัดแน่นอยู่ในอกไม่ถูกเหมือนกัน สภาพจิตใจของคนในอ้อมกอดนั้นสำคัญที่สุดแล้วเพราะมันจะส่งผลต่อเด็กในท้อง ตอนนี้เขาพาดรัญญาปลีกตัวออกมาจากบ้านใหญ่มาอยู่บ้านอีกหลังแถบชานเมืองที่ตัวเองเคยซื้อเก็บเอาไว้ ไม่มีใครรู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนเพราะเขาไม่ได้บอกใคร ออมยังมีพี่นะ พิมพัฒน์บอกด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ยื่นมือเช็ดน้ำตาให้กับน้อง พี่รักออมแล้วก็รักหลานมากๆพ่อคงไม่เอาออมไว้แน่ๆเลยค่ะ ทุกคนเกลียดเธอกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือร้ายแรงแค่ไหน คนผิดก็มักจะกลายเป็นเธอไปโดยปริยาย ที่ดูเหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไร ที่ดูไม่สะทกสะท้านไม่ใช่ว่าเธอไม่เจ็บปวด เพียงแต่มันคือเกราะป้องกันที่พอจะทำได้ก็เท่านั้นเอง แท้จริงแล้วคำพูดรวมถึงสายตาเหยียดหยามเหล่านั้นทิ่มแทงเธอจนแทบลุกไม่ขึ้น มันไร้การประคองไร้มือที่หยิบยื่นมาให้กัน ต่อให้โดนผลักจนล้มลงอีกกี่รอบก็ต้องฝืนลุกขึ้นด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้เหมือนใกล้กำลังจะขาดใจตาย เธอไม่มีแรงลุกอีกต่อไปแล้ว พลาทิพย์เข้ามาในวันที่เธออ่อนแอ เขายื่นมือเข้ามารับในขณะที่คนอื่นนั้นใช้มือผลักไสกัน ความอบอุ่นเกิดขึ้นพร้อมกับความไว้วางใจ รอยยิ้มและคำปลอบโยนฉุดดึงหัวใจดวงนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านั่นคืออุ้งมือของมัจจุราช มือคู่นั้นทำให้เธอเจ็บเจียนตายยิ่งกว่าใครๆ ไม่เพียงแต่ผลักไสเธอให้ล้มลงคว้ากน้ำ แต่เขานั้นยังใช้ฝ่าเท้าบดขยี้หัวใจเธอจนป่นปี้ไปหมด พี่อยู่กับออมนะ ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ ยังไงพี่ก็ไม่ยอมเด็ดขาด คนเป็นพี่บอกเสียงหนักแน่น ออมต้องปล่อยวางบางเรื่องอย่าไปคิดถึงมัน พี่รู้ว่ามันยากแต่เชื่อเถอะว่าสักวันเรื่องที่ทำให้ออมร้องไห้อยู่ตอนนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญในอนาคต ออมขอโทษนะคะที่เคยว่าพี่พีมออมขอโทษจริงๆ เธอไม่เคยคิดเลยว่าพีมพัฒน์จะกลายเป็นคนโอบกอดเธอในตอนนี้ เคยฝันว่าอยากให้พี่ชายตัวเองกระโดดมาปกป้องเหมือนกับพี่คนอื่นๆบ้าง เมื่อก่อนไม่เคยได้สัมผัส แต่วันนี้เธอรู้แล้วสายเลือดยอมคนกว่าน้ำ ไม่เป็นไร พี่ก็อยากขอโทษเราเหมือนกัน ชายหนุ่มเป่าปากไล่น้ำตาที่ตีตื้นขึ้นมา ลงไปกินข้าวกันนะหลานพี่คงจะหิวแย่แล้วดรัญญาพยักหน้าทั้งน้ำตาแต่ก็ยังคงสะอื้นอยู่นิดๆแม้ตอนนี้เธอจะยังลบภาพพลาทิพย์ออกไปไม่หมด แต่เธอจะพยายามทำให้มันสำเร็จ สักวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างที่พิมพัฒน์บอก ความรักที่เธอเคยมีให้ผู้ชายคนนั้น มันจะไม่สำคัญอีกต่อไป เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามานั่งในหัวใจของเธออีกแล้ว ไม่มีข่าวคราวหรือความเคลื่อนไหวใดๆจากดรัญญา ในตอนนี้พลาทิพย์กำลังกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หัวใจมันเบาหวิวราวกับกำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆใบหน้าซีดเซียวไร้สีซับเลือดของเธอนั้นยังคงติดตามไม่จางหายไปไหน ลูก ทั้งที่รู้แก่ใจ ว่านั่นคือเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองแต่เขากลับยืนยันที่จะผลักไสสองแม่ลูกออกจากชีวิต หนำซ้ำยังตอกย้ำด้วยการเปิดเผยความจริง ว่าตัวเองคือคู่หมั้นที่ดรัญญาพยายามหลบเลี่ยงมาโดยตลอด แววตาตัดพ้อที่ดูเสียใจอย่างที่สุดในวันนั้น ส่งผลทำให้เขาจุกอยู่ในอก ทว่ายังเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป เหยียบย่ำจนกว่าอีกฝ่ายจะจมพื้นดิน สะใจที่เห็นครอบครัวนั้นอับอายขายขี้หน้าหลงลืมจิตใต้สำนึกของความเป็นคนไปโดยสิ้นเชิง เกลียดที่คนอื่นทำกับคนในครอบครัวของตัวเองแต่สุดท้ายเขากลับทำในสิ่งเดียวกัน แบบนี้มันต่างจากสัตว์เดรัจฉานได้อย่างไร หมามันยังรักลูกของมัน แล้วเขาเล่าทำไมใจคอโหดเหี้ยมเกือบจะฆ่าเมียกับลูกให้ตายทั้งเป็น ริมฝีปากหนาสั่นระริกเมื่อนึกถึงรอยเลือดตามเรียวขางามของดรัญญา ต้นเหตุนั้นเกิดขึ้นจากใครก็ไม่ต้องถามถ้าไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ที่กำลังร่ำไห้ผ่านความผิดที่เพิ่งจะสำนึก เขาควรจะทำอย่างไรดีนะ นาทีนี้ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆคนเราสามารถให้อภัยกันได้กี่ครั้งคำถามนี้เล่นเอาพลาทิพย์ถึงกับฟุบหน้าลงกับโต๊ะปล่อยโฮออกมาไม่อายฟ้าอายดิน ความผิดที่ก่อขึ้นกับผู้หญิงตัวเล็กๆเกิดขึ้นกี่ครั้งเขาก็ไม่เคยนับเหมือนกัน ซึ่งเธอนั้นมักเลือกที่จะให้อภัยกันเสมอมาแถมยังพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อหวังยืดความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ออม ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันนะ ยังพอมีโอกาสที่เขาจะกลับไปดูแลเธอกับลูกบ้างหรือเปล่า ยังมีหรือเปล่าหลังจากที่โยนทิ้งหัวใจดวงน้อยอย่างไม่ใยดี รู้แล้วว่าไม่อาจฝืนโกหกได้อีกต่อไป กลัวการจากลา กลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกเพียงแค่เสี้ยววินาทีโลกอาจจะโหดร้ายคราชีวิตใครบางคนไปอย่างง่ายดาย เขาอยู่ไม่ได้จริงๆ พิมพัฒน์เลิกคิ้วขึ้นหลังจากได้รับรายงานว่ามีคนมารอพบที่ห้อง มุมปากหยักเหยียดยิ้มขึ้นเมื่อเห็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญมา เขาไม่ได้อยากพรากใครออกจากกันแต่มันเป็นความต้องการของน้องสาว พี่ที่แสนดีอย่างเขานั้นก็ย่อมจัดการให้มีธุระอะไรถึงได้มาหาผมถึงที่นี่ ผมอยากเจอออม เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วนะคุณเพลิง ออมไม่ต้องการเจอคุณอีก ผมทำตามความต้องการของน้อง ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ เขารู้ว่าดารัญญารู้สึกอย่างไรต่อพราทิพย์ แต่แผลที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของผู้ชายคนนี้มันยังคงเป็นแผลสด อีกไม่นานความเจ็บจะเบาบางลงมันอาจจะกลายเป็นแค่แผลที่ไร้ความรู้สึกก็ได้ แต่ในเมื่อคนตรงหน้าเป็นพ่อของหลานหนำซ้ำยังเป็นผู้ชายที่ดรัญญารัก เขาเองก็อยากเห็นน้องมีความสุขเหมือนกับคนอื่นๆบ้าง ถึงคุณไม่บอกผมก็ยังจะตามหาไปเรื่อยๆสักวันยังไงก็ต้องเจอ ผมไม่ใช่พี่เขยที่ใจจืดใจดำขนาดนั้น แต่การที่ผมยอมให้ที่อยู่ไม่ใช่ว่าผมจะเต็มใจช่วยทุกอย่าง และไม่รับประกันว่าออมจะยอมพบคุณ ว่าที่คุณพ่อยกยิ้มกว้าง ขอบคุณมาก พลาทิพย์ขับรถตามที่อยู่ที่พิมพัฒน์ให้เอาไว้ ชายหนุ่มบอกว่าดรัญญาอยู่บ้านหลังนี้กับคนดูแลอีกหนึ่งคน เบื้องหน้าคือบ้านเดียวสองชั้น วัดจากสายตาคร่าวๆประมาณร้อยกว่าตารางวาได้ ผมไม่ได้อยู่ที่นั่นกับออมเพราะยังต้องทำงาน วันหยุดถึงจะแวะไปหาน่ะ กุญแจสำรองที่อีกฝ่ายให้ติดมือมาจะเก็บเอาไว้เป็นอย่างดี พลาทิพย์ถือวิสาสะเปิดประตูรั้วเล็กเข้าไป คืนกดออดรับรองได้เลยว่าเธอจะไม่มีวันโผล่หน้าออกมาให้เขาเห็นแน่ๆได้ยินเสียงเพลงดังมาจากในบ้านชายหนุ่มยกยิ้มจางๆเห็นเงาคนเดินไปเดินมา ใจเขาอยากจะยืนมองอยู่ตรงนี้แต่ถ้าทำแบบนั้นมันก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไร จังหวะที่หญิงสาวกำลังหันกลับมานั้น เป็นวินาทีเดียวกับที่เจ้าของร่างสูงเข้ามาปรากฏตัวในบ้านดรัญญายิ้มค้างจากที่กำลังร้องเพลงให้กับลูก ตอนนี้ความชิงชังกำลังแล่นขึ้นกลางอกออม มาได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ปลายนิ้วเรียวชี้ไปยังประตูแม้มันจะสั่นทว่าคนตัวเล็กกลับใจแข็งมากกว่าที่คิดเอาไว้ อะไรที่อยู่ใกล้มือหญิงสาวไม่ลังเลที่จะคว้ามันขึ้นมา แล้วเคว้งใส่ร่างสูงที่ไม่ยอมขยับตัวไปไหนเสียงกระแทกดังขึ้นติดๆตามด้วยเสียงแค่มูทานเหมือนสัตว์กำลังบาดเจ็บ พลาทิพย์มองหญิงสาวอย่างตัดพ้อ ขนาดเขาเจ็บตัวเธอยังไม่ชายตาแลเลยสักนิด ออมมาคุยกันก่อน ขายาวก้าวเข้าหาเมียทางพฤตินัย ในตาคมเข้มหลุบมองหน้าท้องอยากจะสัมผัสเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองเหลือเกิน ไม่แปลกหากดรัญญาจะโกรธเกลียดกันเขายอมรับผิดทุกอย่าง ต้องคุยอะไรอีกเธอตวัดตามองของในมือที่ยังคงถือหนังสือเล่มหนา เว้นระยะห่างเหมือนกับอีกฝ่ายเป็นตัวเชื้อโรค แค่ฉันต้องทนมองหน้านายตอนนี้มันก็น่าสะอิดสะเอียนพอแล้ว เรื่องลูก พูดอะไรเอาไว้บ้างจำได้หรือเปล่า น้ำเสียงสั่นเครือพอๆกับหัวใจที่โดนสั่นคลอนดรัญญาจิกตัวเองเอาไว้แน่นแล้วเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยและข่มความเจ็บปวดลงมา ที่ผ่านมาเธอจมอยู่กับความเสียใจมามากเกินพอแล้ว ถึงเวลาเดินหน้าต่อจากนี้ไป จะไม่มีผู้ชายที่ชื่อว่าพลาทิพย์เข้ามาในชีวิตอีก ผมผิดทุกอย่างผมผิดเองคุณอยากให้ผมทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่ตอนนี้เราต้องคุยกันก่อนออกไปจากชีวิตฉันได้แล้วแต่ตายไปซะยิ่งดี ออม พลาทิพย์อึ้งไม่น้อยกับการขับไล่ของหญิงสาว ถึงขนาดไล่ให้ไปตายแบบนี้เขาเองก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน ไม่คิดว่ามันจะหลุดออกมาจากริมฝีปากบางคู่นี้ ทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก เด็กในท้องไม่ใช่ลูกของนาย ฉันมันสัมสอนมั่วไปทั่ว จำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นพ่อ อย่าประชดกันแบบนี้ รู้ได้ยังไงว่าฉันประชด ดรัญญาบอกเสียงกว่าหัวเราะ มองคนตรงหน้าด้วยสายตาเหยียดหยาม เวลานายเข้าเมือง รู้เหรอว่าฉันอยู่บ้านเฉยๆ คนงานที่รีสอร์ทก็มีเยอะแยะ ออม กลับไปเถอะ แล้วก็ไม่ต้องมาที่นี่อีก ตอนนี้ฉันไม่ได้ขัดสน ถึงขนาดต้องควานหาผู้ชายที่ไหนมาเป็นพ่อของเด็กในท้อง นายก็เหมือนกัน ต่อให้เสนอตัวแค่ไหน ฉันก็ไม่รับ เธอรู้ว่าตอนนี้พลาทิพย์เดือดจัด วัดได้จากแววตาที่เขามองมา กระนั้นเขาก็ยังคงพยายามควบคุมอารมณ์ แล้วอย่างใจกล้า เดินเข้ามาหาไม่สนใจคำห้าม หนังสือในมือเคว้งใส่อย่างไม่คิดจะปราณี สันปกจึงกระแทกส่วนใดส่วนหนึ่งของใบหน้าเต็มๆ ดรัญญามองผลงานของตัวเองด้วยความรู้สึกที่บรรยายออกมาไม่ถูกเหมือนกัน จะว่าสะใจก็ไม่เชิง จะสงสารก็ไม่ใช่ หรือเอาเข้าจริงๆแล้ว เธออาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้ กับเลือดที่ไหลตรงหน้าผากนั่น เอาเลย จะเอามีดมาแทงผมก็ได้ แต่ขอให้รู้เอาไว้ ว่าต่อให้ไล่ยังไง ผมก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น พลาทิพย์บอกเสียงหนักแน่น ตอนแรกยอมรับว่าโกรธกับการกระทำของว่าที่คุณแม่ แต่เมื่อนึกย้อนและไตร่ตรองอะไรหลายๆอย่าง สิ่งที่เขาโดนยังเทียบไม่ได้กับเศษเสี้ยวที่ตัวเองเคยทำกับเธอ อย่ามาท้าฉันนะ ไม่ได้ท้า ถ้ามันทำให้คุณสบายใจขึ้นมา ก็ลงมือทำได้เลย ว่าที่คุณแม่เดินหายเข้าไปข้างในครัว ก่อนจะเดินกลับออกมา ในมือของเธอนั้นถือมีดปลายแหลมเอาไว้ ในตาคมกริบเบิกกว้าง ไม่ได้กลัว หากตัวเองจะต้องเจ็บตัว แต่เพราะว่าตอนนี้ดรัญญาทำท่าเหมือนจะทำร้ายตัวเอง อย่าคิดจะทำแบบนั้นเด็ดขาด พลาทิพย์บอกเสียงเข้ม หัวคิ้วชนกันเคร่งเครียด กับสิ่งที่เผชิญตรงหน้า เขาไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ หรือเป็นเพราะฮอร์โมนของคนตั้งครรภ์ ถ้ายังห่วงเด็กในท้อง ก็อยู่เฉยๆ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันอีก แต่ผมเป็นพ่อ แล้วยังไงล่ะ อย่าคิดว่าฉันไม่กล้านะ เพราะเท่าที่ทนอยู่จนถึงทุกวันนี้ มันก็ทรมานมามากเกินพอแล้ว เขาไม่รู้หรอกว่า การที่ต้องโอบกอดตัวเอง ในวันที่หวาดกลัว ทุกคนพร้อมที่จะซ้ำเติม มันเจ็บปวดขนาดไหนกัน ถ้านายอยู่ห่างๆตามที่ขอ รับรองได้เลยว่า ฉันจะดูแลเด็กคนนี้เป็นอย่างดี ไม่ได้อยากจะเอาลูกมาข่มขู่ เพียงแต่ถ้ามันเป็นวิธีเดียว ที่จะดึงผู้ชายคนนี้ออกไปไกลๆ เธอจำเป็นต้องทำ ไม่มีใครอยากเจ็บตัวซ้ำๆหรอกนะ เพียงแค่ครั้งเดียว เธอก็เกือบจะเอาชีวิตตัวเองไม่รอดอยู่แล้ว ถึงอย่างไรในสายตาของเขานั้น ผู้หญิงอย่างเธอก็คงจะเป็นคนใจบาป ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานอยู่ดี ผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะทำตามที่พูด พลาทิพย์ถามยอมรับว่ากลัวจับใจ ท่าทางและแววตาของหญิงสาวดูไม่ได้โกหกเลยสักนิด ไม่ได้เป็นห่วงแค่ลูกแต่เขาเป็นห่วงเธอด้วย ถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกครั้งแล้วผู้ชายคนนี้จะอยู่ต่อไปได้อย่างไร ถ้านายยังจำได้ ฉันไม่เคยโกหก คนฟังถึงกับหน้าชา แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ฉันเคยโกหกตอนที่นายเค้นถามว่าฉันรักนายใช่ไหมฉันตอบไปว่าไม่ ออม ร่างสูงคลางเสียงแผ่วปวดหนึบที่กลางหัวใจ ตอนนั้นฉันรู้ตัวว่ารักนายเข้าแล้วดรัญญาแค่หัวเราะราวกับเรื่องในอดีตมันน่าขันเส้นดี มันก็แค่เมื่อก่อนแต่ตอนนี้ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้ว แต่ว่าผม เพลิงถ้านายจะมาพูดอะไรตอนนี้ ขอบอกให้รู้เอาไว้ว่าฉันไม่อยากได้ยิน ให้มันจบตามที่นายอยากให้เป็นมาตั้งแต่แรกเถอะนะ ความสัมพันธ์ของเราสองคนแค่เริ่มต้นมันก็ไม่สวยแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับความหลอกลวงที่เขาพยายามปูทางมาทั้งหมด ในขณะที่คนหนึ่งวางใจไว้ในกำมือของเขาแต่อีกฝ่ายกลับรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะขยี้ของไร้ค่าในฝ่ามือ แน่นอนว่าเขาทำมันสำเร็จ หัวใจของเธอนั้นแหลกละเอียดจนไม่เหลืออะไรแล้ว กลับไป ถ้านายยังจำได้สัญญาที่เคยให้เอาไว้ ดวงตาคนพูดแดงก่ำขณะที่ริมฝีปากบางยังคงพยายามเปล่งเสียงออกมา เรากลายเป็นคนแปลกหน้าต่อกันไปแล้ว คนตัวโตมองมาอย่างตัดพ้อแต่สุดท้ายก็ยอมถอยทัพกลับไป ตามคำไล่ของหญิงสาว ของมีคมในมือถูกวางลงบนโต๊ะเมื่อเกิดอาการเหนื่อยล้าทั้งกายทั้งใจดรัญญาซบหน้าลงกับฝ่ามือปลดปล่อยความเสียใจผ่านม่านน้ำตา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเธอมีความรู้สึกดีๆให้กับพลาทิพย์มาโดยตลอด แต่มันถูกทำลายด้วยคำว่าหลอกลวง เธอไม่รู้ว่าครั้งนี้เขามาด้วยเหตุผลอะไร หรือเพราะสงสารผู้หญิงหน้าโง่คนนี้กันแน่ ทั้งที่ตอนนั้นยังตะโกนใส่หน้ากันเปล่าๆใช้คำพูดถากถางดวงใจของเธอ หนูเป็นลูกแม่ใครหน้าไหนก็แตะต้องไม่ได้ แม้คนคนนั้นจะเป็นพ่อแท้ๆของลูกก็ตาม พลาทิพย์คงลืมว่าตัวเองเคยพูดอะไรเอาไว้บ้าง แต่คนฟังอย่างเธอนั้นจดจำได้ทุกประโยค มันเสียดแทงแทบทุกอนูจิตใจ จนยากที่จะให้อภัยได้ คุณออมคะพี่กลับมาแล้วซื้อผลไม้มาเยอะแยะเลยค่ะทานอะไรก่อนดีคะ ดรัญญารีบเช็ดน้ำตา ปรับสีหน้าให้เป็นปกติ เมื่อพนมกลับมาจากตลาด โชคดีที่ไม่กลับเร็วกว่านี้ ไม่อย่างนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าจะทำหน้ายังไง อ้าว แล้วทำไมมีดมาอยู่ตรงนี้กันล่ะคะ อ๋อ ออมลืมเก็บไปนะคะ ว่าจะเอามาปอกกระเทียม พนมยิ่งงงเข้าไปใหญ่ มันหมดนี่คะคุณออม เพิ่งสั่งให้พี่ซื้อมาด้วย ว่าที่คุณแม่ขี้เกียจตอบคำถาม ส่วนคนดูแลก็ไม่ได้ซักไซ้อะไรต่อ เดินหายเข้าไปในครัว จัดการเก็บข้าวเก็บของไป พนมเหลียวมองคุณหนูของตัวเองแล้วก็นึกเป็นห่วง ปิดปากเงียบ ตอนที่เห็นหนังสือกระจัดกระจายตามพื้น อันที่จริง เธอกลับมาถึงนานแล้ว แต่เห็นพลาทิพย์เดินเข้ามาในบ้าน ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที พิมพัดโทรบอกทุกอย่าง พร้อมกำชับให้ดูแลดรัญญาให้ดี สรุปแล้วพ่อของเด็กในท้องก็คือพลาทิพย์ แถมยังเป็นคู่หมั้นของหญิงสาว ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งปวดหัว ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายคนนั้นถึงปิดบังตัวเอง แถมยังเป็นฝ่ายยกเลิกงานมั่นเองด้วย หากเธอเป็นดรัญญา ก็คงจะไม่ยอมยกโทษให้ง่ายๆเหมือนกัน จบไปแล้วนะคะ กับละอองใจในม่านเพลิงตอนที่สิบสี่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ชอบกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้ก็จะมีความรุนแรงพอสมควรเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ น่าสมน้ำหน้าพระเอกของเราใช่ไหมคะทุกคน น้องออมของเราเนี่ยก็ใจแข็งสุดๆไปเลย ยังไงก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าตอนหน้าจะเป็นยังไง ส่วนตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่อง เดี๋ยวเราก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนช่องนี้เนี่ยใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมากๆเลยค่ะ